วันนี้เรามีสูตรไก่นิวออร์ลีนแบบง่ายๆมาฝากแถมอร่อยเหมือนในร้านพิซซ่าเลย มาดูวิธีทำกันครับ เราเลือกใช้ปีกบนไก่นะ 500 กรัม ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ใช้ส้อมหรือมีดนะครับ จิ้มรอบๆแบบนี้ให้ทะลุถึงกระดูกเลยนะ เขาจะได้สุกง่ายๆ ต่อไปขั้นตอนหมักไก่ น้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ซอสมะเขือเทศ 3 ช้อนโต๊ะ ซอสพริก 3 ช้อนโต๊ะ ผงปาปริก้า 1 ช้อนโต๊ะ และเนยจืดละลาย 2 ช้อนโต๊ะ อ่ะ ทีนี้ก็นวดทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาหมักไว้อย่างน้อย 30 นาที หรือ 1 ชั่วโมงก็ได้นะครับ พอครบเวลาแล้วเราก็จะเอาเขามาอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะ จะเริ่มอบรอบแรกก่อนนะครับ ใช้ไฟ 180 องศาเป็นเวลา 10 นาที อ่ะ ครบเวลาแล้วครับ เราก็จะกลับด้านไก่อีกด้านขึ้นมา แล้วเดี๋ยวเราจะอบต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้สีไก่อ่ะเขาเสมอกันนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ซอสที่เหลือจากการหมักไก่ก็เอามาทาย้ำให้ทั่วๆเลย มาอบรอบ 2 นะครับ ใช้ไฟ 180 10 นาทีเหมือนเดิม โอเค ครบเวลาละ เอาไปจัดเสิร์ฟกันได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับไก่นิวออร์ลีน